ทักษะประสานวิญญาณยุทธ ใต้มู่ไป จูจู่ชิง วิลาโลกัน ที่สั่นสะเทือน แวดวงการวิญญาณยุทธ ระดับเลเวลตัน ความสัมพันธ์แบบเต็ม จะแรงไหม จะดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูและอึ้งไปพร้อมๆกันเลยครับ Let's go เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ อย่างที่เอ่ยกันในช่วงต้นบอกไว้ก่อนนะว่า เราจะมาใช้ทักษะประสานวิญญาณยุทธของใต้มู่ไปจูชิง ที่อัพเลเวลแบบเต็มนะครับ นั่นคือเลเวล สิบ นั่นเอง เป็นเลเวลสูงสุดของท่าทักษะประสานวิญญาณยุทธแล้ว หลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้เลยครับ เงื่อนไขการใช้ต่างๆ จารย์ได้ทำคลิปแยกออกไปแล้วว่า ทักษะวิญญาณยุทธเนี่ยมีตัวไหนบ้างอะไรบ้างกี่คู่จารย์ทำไปหมดแล้วนะครับ สามารถไปดูกันได้ ส่วนวันนี้เราจะมาเจาะจงเลย คู่ใต้มู่ไปจูจูชิงนะครับ วิลาโลกันเลเวลตันน่ะ มันจะเจ๋งแค่ไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ โดยระดับเลเวลของค่าความสัมพันธ์ที่ตันนะครับ ก็คือทั้งคู่เนี่ยอยู่ระดับเลเวล หกสิบ ซึ่งบอกเลยว่ากว่าถึงเนี้ยใช้ของในการอัพค่าความสัมพันธ์นี่เยอะมากนะครับ การที่จะอัพทั้งสองตัวให้ขึ้น หกสิบ ได้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเปลืองทรัพยากรอย่างยิ่งนะ มันจะคุ้มค่าไหมสำหรับเลเวลตัน สำหรับท่าวิลาโลกันนะครับ ที่เป็นเสือเนี่ย พยัคฆ์วิลาโลกัน อ่า ถือว่าเป็นท่าที่ดีมากๆนะครับในอนิเมะ บอกได้เลยว่างัดออกมาเนี่ยคือศัตรูวิ่งหนีกระเจิงหมด หลังๆมาไม่มีปีกด้วย โหดสุดๆเลยสำหรับท่านี้นะครับ ใต้มู่ป่ายและจู่จูชิงเนี่ยสามารถใช้ในการต่อสู้ได้ โดยผู้ปลดปล่อยหรือว่าคนใช้ทักษะเนี่ยจะคือใต้มู่ไป สร้างความเสียหาย เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใต้มู่ไปให้กับศัตรูทั้งหมด และจะเจาะเกาะเป้าหมายเป็นเวลาสองรอบ จากนั้นจะสร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อย ขออภัย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีจู่จูชิงไปที่เป้าหมาย และจะเรียกเพื่อนทั้งหมดไปลุมกระทืบเป้าหมายที่เราเลือก โดยทักษะนี้อัปเกรดถึงระดับ สิบเอ็ด ความเสียหายของใต้มู่ป่ายที่สร้างจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจูจูชิงจะเป็น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเด็ดมากๆ และโบนัสติดตัวจูจูชิงเมื่อเริ่ม turn เนี่ย ในสองรอบแรกจะสร้างความเสียหายพื้นฐานแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใต้มู่ป่ายจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของทีมที่เราจัดกันไว้ดีกว่า นี่จะเป็นหน้าตาของทีมนะครับ เรียกว่าตอนแรกจะใช้มานาสูรแล้วแต่ไม่เข้าขาครับ มานาสูรอยู่ฝั่งโกง เราเลือกเป็นทีมที่อยู่ฝั่งคนดีดีกว่านะ ทีมที่อยู่ฝั่งพระเอกนะครับ ก็จะมีหัวอู่ทวินเทล หรือว่าน้องเซียงเซียง หลงหลง ใต้มู่ไป อ้าวซือขาและ จูจูชิง บอกไว้ก่อนนะครับว่าทีมทีมทักษะประสานวิญญาณยุทธทุกทักษะประสานวิญญาณยุทธจำเป็นต้องมีเอ้าซือขา ไม่งั้นมันจะใช้ทักษะยากมาก เนื่องจากเกรดไม่พอ ต้องมีเอ้าซือขามาช่วย จะทำให้การประสานวิญญาณยุทธเนี่ย สมบูรณ์และดีมากยิ่งขึ้น นะครับ บอกได้เลยว่าจำเป็นมากๆเอ้าซือขานะ นี่ ทักษะแดงเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองใช้ในสนาม เนื้อเรื่องด่านต่างๆ พี วี อี กันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไป เดี๋ยวเราลองกันในด่านธรรมดากันก่อนนะครับ มันจะได้เป็นการ test เรียกว่าอย่างเชิงนะ ว่ามันจะแรงหรือว่าดีแค่ไหนนะครับ มา ลองธรรมดากันก่อนนะ โอ้ จัดคูณสาม อันนี้ทำให้ใต้หมู่ป่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น เออ อุ้ย ถ้าจัดเป็น buff ถ้าจัดเป็นหลงหลง buff มาน่าจะเหมาะกว่าครับ เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี ทักษะประสานวิญญาณยุทธ พยัคฆ์วิลาโลกัน
不白，
อุ้ย skin มาด้วยเนี่ย
幽冥铸刀。
โอ้โห ตบโคตรแรง แต่ด้วยด่านนี้มันเป็นด่านที่เป็นด่านธรรมดานะครับ เราลอง test กันก่อน เฮ้ย ใช้ได้ครับ อ่ะหลังจากที่เรา test ไปรอบนึงแล้วนะ
我将是你最尊贵的。
เราก็มาดูเรื่องของการปรับวงแหวนนะครับ ซึ่งการทักษะประสานวิญญาณยุทธเนี่ย วงแหวนก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสหรือว่าจำเป็นมากแบบจนถึงขั้นต้องซีเรียสสุดๆนะ ขอให้พลังโจมตีเยอะๆเข้าไว้นะครับ status มู่ไปเนี่ยอัพโจมตีล้วนเลย จูชิง อ่า จูจูชิงเนี่ยก็โจมตีล้วนครับ ถ้าจะเล่นทักษะประสานวิญญาณยุทธ เพราะว่ามันวัดกันที่ damage อัตราคงอัตราคีอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ไม่เป็นสิ่งที่จำเป็นเลย damage ขอแค่แรงไว้นะครับ ก็คือ แรงสุดไปเลย แล้วก็หัวอู่ครับ
准备好为我燃烧了吗？
ก็เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นความเร็วบวกกับ พลังจิตก็ได้ วงแหวนก็เป็นวงแหวนที่ใช้ใน พี วี อี ปกติเลย ส่วนหลงหลงเนี่ย จานจานคิดว่ามันเป็น damage สุดดีกว่าครับ ก็คือทักษะแรกดอกไม้ ดอกไม้กิเลนเนี่ยจะเป็นการ buff ความสามารถสุดนะ ในเรื่องของการเป็นสาย sup นะครับ
想和我。
แล้วก็เอ้าซือขาครับ ก็เป็นกิเลนดอกไม้ กิเลนแล้วก็ดอกไม้นะ เซียงเซียง กิเลนดอกไม้ ดอกไม้ แล้วก็กิเลนนะครับ ทักษะสีกิเลนนะ แต่อันนี้ยังไม่ได้เปิดไว้ เพราะว่าเราไม่ได้โชว์เขานะ เรามาโชว์ใต้มุกปากจูชิง ไป เดี๋ยวเราไปลองของจริงกันดู แบบด่านยากๆเลย เอาแบบตึงๆ อ่ะ เรามาพบกับด่านที่เราเลือกสรรแล้วนะครับ พลังของเขาห้าล้าน ของเราแค่สามล้านนะ น่าจะตึงอยู่พอสมควร คือปล่อยปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีเราไม่ได้เลย เรามีหลับแน่นอนครับ คูณสามไปก่อน อ่ะ เหมือนเดิมครับ ให้มูไปครับ รับพลังโจมตี
七宝真言，
รับ buff
必胜！
buff เร็ว buff โจมตี เอาซือคา โจมตี เซียงเซียง โจมตี ทักษะประสานวิญญาณยุทธ ตัวนี้ โคตรเท่ครับ อือหือ
幽冥铸刀，
หู ระดับเลเวลตันคือแรงมากเลยอ่ะ เฮ้อ แรงจนน่าตกใจครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลองด่าน สิบเก้า ห้า หน่อย มันเป็นด่านยากนะ ซึ่ง หก ล้านเลย แล้วยังตีไม่ผ่านด้วย ลองดูกันว่าจะผ่านไหม อันนี้ขอลอง test เลย ฝั่งเขาน่าจะตึงนะ เราน่าจะตีไม่ผ่าน แต่จันว่าจาก damage แล้วนะ น่าจะผ่านครับ มัน มันแรงมากเลยอ่ะ อันนี้ต้องดูดครับ เรา buff damage ไม่ได้นะ เนื่องจาก หู
七宝
ฝั่งตรงข้ามคือเร็วมากครับ เร็วแบบสุดขั้วเลยอะ เห็นไหม มันมันพยายามมาตัดความเร็วเราตลอด
春燕北归。
ทักษะประสานวิญญาณยุทธ พยัคฆ์วิลานโลกัน
一切吧
นี่ครับ เห็นไหม แล้วเราก็จะไปลุมกระทืบเขา นี่ อันนี้ทำให้เห็นนะครับว่ามันเป็นแบบไหน
七宝，蓄力。
เราใช้แค่ใช้ได้เหมือนใช้ได้แค่ครั้งเดียวด้วย มันใช้เกรดเยอะทั้งคู่นะครับ มันก็เลย มันเป็นท่าที่แรงนะ ในมุมมองจานจานว่ามันแรงแต่ด่านนี้มันยากนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าได้เห็นกันแล้ว อ่ะ จะไปลองกษัตริย์วิญญาณ แต่ว่าพอดีน้องคิระเนี่ย เจ้าของ ไอ ดี เนี่ย น้องเขาตี ตีป่าสิงโตโควต้าสามไปหมดแล้วนะ ไม่เหลือสักโควต้าเลย ก็เลยไม่ได้ test นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาลองสู้กับคนดูดีกว่า น่าจะมันกว่าครับ มา เพราะว่ามันเก่งในการประลองอ่ะ โอ้โห แต่ฝั่งเขาแน่น แน่นครับ แรงไหม โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้นะ เหมือนเดิมครับ เราเห็นว่าหลงหลงเราอ่านไลน์นะครับ หลงหลงเราเนี่ยเร็วกว่าเขา
七宝真言，
ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลครับ บัฟโจมตีเต็มที่เลยครับ ใต้มูไป ทักษะประสานวิญญาณยุทธ ใส่ตัวที่จะเป็นประเด็นของเรา เออหลง จัดการเลยลูก โอ้โห ลุมกระทืบ นี่เสียงเสียงกระโดดเตะแบบ slow motion เฮ้อเฮ้อ มาลองกับพลังสามล้านเจ็ดครับ พลังเขามากกว่าเราอีก อย่างที่บอกไปนะครับว่าการที่จะทำทักษะประสานวิญญาณยุทธให้เลเวลตันได้เนี่ย เป็นอะไรที่ หินและยากมากๆครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะการที่หาเศษอุปกรณ์ในการมาอัพเนี่ยมันยาก เฮ้ย เขาเล่นทีมแบบ เฮ้ยอย่าเบิ้ลนะ โอ้เจ็บ เขาเล่น เขาเล่นทีมถังซานอาวุธลับลง พี วี พี อ่ะเนี่ย
七宝真言，必胜！
บัฟเต็มครับ บัฟจะเต็มเลย
正在翱翔。
ทักษะประสานวิญญาณยุทธ ก็จากการเอ้อหลงเหมือนเดิมครับ
空白。
พยัคฆ์วิลาโลกัน โอ้โห ลืมสโลครับ หายไปหมดเลยอ่ะ เอี่ยงครับเนี่ย หกล้าน ไหวปะเนี่ย <laughs> คือเงื่อนไขการใช้มันเยอะครับ สำหรับตัวจานนะจานว่าเงื่อนไขการใช้มันเยอะ อ่า มา เราได้เปิดก่อนครับ อย่างนี้ เขาไม่มีตัวตัดเทิร์น เขาไม่มีตัวเร่ง เขาจัดทีมอะไรไปวะเนี่ย หกล้านกว่าเลย น่าจะเป็นทีมไปตี กระดูกวิญญาณครับ นี่เราตบ นี่เราตบทีมตีกระดูกวิญญาณเหรอเนี่ย ถังห้าว ทักษะประสานวิญญาณยุทธ พยัคฆ์วิลาโลกัน โอ้โห นี่แหละครับ คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า ทีมตีกระดูกหกล้านนะ สู้ทีม พี วี พี สามล้านไม่ได้ มันช้าไง มัน มันด้วยมันเป็นทีมสำหรับตีกระดูก เขาน่าจะไปตีกิจมา มันก็เลย ดูเป็นแบบนี้นะ ห้าล้านหนึ่งแสนครับ อันนี้น่าจะเป็นทีม พี วี พี จริงๆแล้วนะ เมื่อกี้นี่เป็นทีมตีกระดูกวิญญาณ อ่า ทีม พี วี พี ครับ โอ้โห เล่นทีมเสียเย่บวก ถังห้าวนะ เป็นเมตาเก่าอยู่เหมือนกัน แต่มีตัวทางด้านของอาอิน มาช่วยด้วยนะครับ มา แต่เหมือน เหมือนเซตนี้เอาไปตีกระดูกวิญญาณเหมือนกันนะ
七宝真言，
แต่ว่าเซตนี้สามารถเอามาตีคนได้นะ หุ่นเล่นหน้าเป็นสายควบคุมที่ เป็นแนว แนวทำให้เราเล่น เล่นแบบเล่นยากนะครับ มันจะทั้ง สับสนมึนงงเยอะแยะมากมาย แต่การเสียเย่ก่อน stack เต็มด้วย stack เต็มแปลว่าเอาตี ตีคนครับ อืม อืม ที่เหลือลุมกระทืบ ลุมกระทืบ โอ้โห damage โคตรเบาครับ เป็นลุมกระทืบเขาแต่ damage เบาเบา
风鸣。
อยากรู้ว่าถ้าสมมติ ถ้าสมมตินะ ว่าเรากดทักษะที่เพิ่ม buff damage ก่อนเนี่ย เกรดเราจะพอไหมไม่พอแน่เลย เกรดมู่ไปอะ ยังไงยังไงก็ไม่ได้ครับ
七宝，蓄力。
นอกจากได้เกรดฟรีแบบเนี้ย
起风。
นี่ครับ นี่เห็นไหม มู่ไปใน พี วี พี อ่ะโหดมาก เห็นไหมครับ ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ เกรดเรามีแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นในหนึ่งเกม ถือเป็นท่าที่ลดเกาะหมู่ที่ดีนะ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์ช่องจานได้นะ จะเป็นขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ถังห้าโคตรถึกเลย เราไม่ค่อยมี damage ด้วย
有你，我找到我的弱点。
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทักษะประสานวิญญาณยุทธของใต้มู่ป่ายและจูชิง พยัคฆ์วิลาโลกันที่ระดับเลเวลตันนะครับเลเวลเต็มเลยโอ้โหที่เหลือเนี่ยก็ หวังพึ่ง damage ของมู่ป่ายที่เยอะๆ damage จูชิงที่เยอะๆยิ่งปั้นสูงเท่าไหร่ท่าก็ยิ่งแรงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นอะไรที่สร้างความสุขให้ใครหลายๆคนได้นะแล้วก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่ ช่วยให้ทุกคนปรับในการใช้ทีมของตัวเองปรับในการ ทำคอนเทนต์ที่ตัวเองชอบนะครับทำสิ่งที่ตัวเองชอบทักษะประสานวิญญาณยุทธมันอาจจะดูเปลืองใช้ของเยอะไปหน่อยแต่มันดีต่อใจหลายๆคนอาจจะชอบแบบนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนขอบคุณ ไอ ดี ดีๆจากน้องคิระด้วยนะครับที่ปั้นไว้จนตันแล้ว ให้อาจารย์เอามารีวิวนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ